สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map Find the Marker นี่ครับทุกคน Find the Marker โอเค เรามาตามหากันต่อ จะมี marker อันไหนให้หาอีกบ้างนะ แต่เดวแต่เดว อืม โอเคก็ อันที่หนึ่งนะจะเป็นเหมือนง่าย จะน่าจะไม่รู้อะโอเค เราไปตามหากันเลย พีระมิดอยู่ไหน ตามหาพีระมิด โอเค อยู่ตรงนู้น แล้วก็ผมก็เดินกลับหลังมาทำไมก็ไม่รู้ อยู่ตรงนู้น ไปกันเลย ทุกคน ทุกคนเห็นนี่ไหม เนี่ย มองไกลๆจะเห็นนะทุกคน มันมีเส้นอยู่ตรงนี้อะทุกคน เห็นไหม นี่ เป็นเส้นอยู่ มองไกลๆ เดี๋ยวนะ มองใกล้ๆอ่ะ มอง นี่ไง ทุกคน แต่ถ้าใครยังมองไม่เห็นนะ นี่ไง เฮ้ย มันมีนะทุกคน แต่ว่าผมกระโดดไม่ขึ้น <laughs> สวยแล้ว ฮึบ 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 ทำไมมันขึ้นไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว หนึ่ง นี่ไง น่าจะอยู่บริเวณแท่งนี้ ต้อง โอเค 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 เฮ้ย ขึ้นไปสิ เฮ้ย มันขึ้นไปได้แล้ว แต่แถวนี้ อือหือ เฮ้ย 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 ขึ้นไปได้แล้ว เย้ และมันมีจุดจุด นี่เราอยู่กับ แซน แซนสโตรม <laughs> อ่านถูกไหมอะ แซนสโตรม อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ อืม โอเค ต่อไปนะ มันจะอยู่ตรง นาฬิกา หอนาฬิกา เราต้องปีนขึ้นไปเพื่อย้อนเวลา ติดอีกแล้ว ตืดตืดดึง นี่ ตืดตึงตึง โอเค เราต้องขึ้นไปบนนี้ มีอะไรที่เรายังไม่ได้หา โอเค ตรงนี้ อ่ะ ขึ้นมาบนนี้ก่อน และ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันมีหน้ายิ้มเนี่ย มันแตกต่างจากอันอื่นมากเลยนะ อันอื่นเป็นอย่างเงี้ย แล้วทำไมอันนี้มันมีหน้ายิ้ม แปลกๆและ ขอเก็บหน่อยนะ <laughs> โทชมาร์เกอร์ มันมีทางทุกคน มันมีทาง นี่ เลง อะไรอ่ะ นี่มันเห็ด marker เห็ด marker mushroom โอ้ย ผมแอบรู้ <laughs> ผมทำการแอบรู้ สวัสดีเพื่อน และ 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 ขอกลับไป เออ จำได้ เราต้องไปที่ นี่ เนื้อ ผมจำได้ว่า มันจะมีตรงที่หนึ่งอ่ะ นี่ ขึ้นบน ตรงนี้ ตรงนี้ เออ ตรงนี้ ตรงนี้ เอ๊ะ อ๋อ จุด เริ่มต้น ปึ๊บ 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 แล้วก็ไปตรงนี้ แล้วเราก็วืบ แล้วก็ ไม่ได้อ่ะ นี่ครับทุกคน มันจะอยู่ตรง ตรงนี้เลย เราต้องไปกดเห็ดนะครับ กดเห็ด นี่ อ่ะ อย่างแรก จะมีเสียง นี่กรึ๊บ หนึ่ง สอง สาม นี่ เอ๊ะ ผิดรหัส เอาใหม่ เราต้องมาตรงนี้ ไปข้างหน้า จากนั้นก็ แล้วก็ซ้ายตรงนี้ ไม่ถูกรหัสเหรอ โอเค งั้นกลับไปแมปเดิมกันดีกว่า กลับไปแมปเดิม แตรแรแต่งดึง เสียงเรื่องเสียงดึง บางอันผมก็รู้ว่ามันต้องเก็บตรงไหน มีอะไรเนี่ย <laughs> บล็อกมาร์เกอร์ โอเค <laughs> อ่ะ เซนมาร์เกอร์ นี่ไง candy ยังไม่ได้ก้อนเมฆ green marker เดี๋ยวนะ อืม โอ้ยทำไมมันหายากจังเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรหรอก คือ เลือกไม่ถูกเลยว่าจะไปหาอันไหน บางอันผมก็รู้ บางอันผมก็ไม่รู้ โอเค งั้นไปที่ไหนดี <laughs> อ่ะ แคนดี้ เอ่อ เราต้องไปที่ที่หนึ่ง บ้านใช่ไหม บ้านหรือเปล่า ใช่บ้านหรือไม่ ก็ไม่รู้ อันนี้เอาไปแล้ว จำได้ มาเล่นออบบี้กันทุกคน อุ้ย แล้วมันขึ้นยังไงอะตกแล้วเริ่มใหม่เหรอ โอ้โห my god เราไปตามหา balloon marker กันเถอะ ไม่รู้ผมเอายังนะ เขาเรียกว่า balloon marker ลูกโป่ง marker ลูกปากกาลูกโป่งเนี่ยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย คือเขาเดินเส้นนี้กันอะทุกคนอะ เอ๊ะ มีต้นไม้ให้ปีนไม่ปีน ต้องมาเดินตรงที่ยากๆแบบนี้ทำเพื่ออะไร เนี่ย ก็แค่ ถึงแล้ว มันอยู่ไหนนี่ เราจะวาร์ปตรงนี้ โอ้ เดี๋ยว นี่เราต้องแบบ ขึ้นไปเรื่อยๆเลยใช่ไหม ขึ้นไปเรื่อยๆ โอเค กระโดดไปนู่น แล้วก็กระโดดไป ไม่ได้ อึ๊บ อืม มาตรงนี้แล้ว แล้วก็ไปตรงนู้นนู้นนู้น จะ เฮ้ย โอเค โอเค ปึ๊บ นี่ผมต้องแบบ กี่วันนะกว่าจะถึง คือปัญหามันขึ้นยากแล้วผมแบบว่าไปเผลอกดแบบ หมุนหน้าจอแล้วผมก็เดินหน้าไปพร้อมกันแล้วก็มันจะก็ไปก็โอ้โหไม่ถึง โอเค คลิปก็จบกันเพียงแค่นี้นะครับ ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับหรือใครที่ชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง น้องปลื้มฟิวเจอร์ นะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง กริ๊ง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 เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับแนวนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย แต่ปัญหาคือ ข้างบนนั้นคืออะไรอ่ะ ออบบี้แน่นอน